สนับสนุนความสนุกโดย เซเว่น อีเลฟเว่น สแตมจัดหนักลีรักคุมะ เรื่องใหม่มาแรงสัปดาห์นี้ iTeen Club ขอเอาใจคุณผู้ชมที่เป็นคอหนัง สู่การจัดอันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์จาก Major Cineplex Box Office หนังทำเงินอันดับที่ ห้า เป็นของมนต์เลิฟสิบหมื่นหนังไทยสายฮาเรื่องเดียวที่โชว์เหนือ บุกเข้ามาเขย่าชาร์ต top five Box Office ได้อย่างสวยงาม ตามมาติดๆเป็นของเรื่อง The Man from Uncle คู่ดุไร้ปราณี หนังสายลับชวนลุ้นที่ครองใจผู้ชมไปได้ในอันดับที่ สี่ อันดับที่ สาม กับหนังบู๊เรื่องดัง Mission Impossible Rogue Nation Mission Impossible ปฏิบัติการรัฐอำพรางนำแสดงโดย พระเอกฮอลลีวูดขวัญใจตลอดกาลของสาวๆ ทอมครูซที่กลับมาวาดลวดลาย บู๊ลั่นสนั่นเมือง กับภารกิจที่ยากจะเป็นไปได้ ส่วนอันดับที่ สอง หนีไม่พ้น Fantastic Four หนังที่เล่าถึงวัยรุ่น ผู้มีพลังพิเศษเหนือใคร ที่ยังคงความแรงไม่หยุดเช่นกัน และอันดับที่ หนึ่ง กับแอนิเมชันเรื่องดัง Inside Out มหัศจรรย์อารมณ์อลเวง ที่ทำให้ใครๆก็ต้องทบทวน และมองโลกออกมาจากข้างในเหมือนพวกเขาแอนิเมชันมาแรง ที่เบียดแซงหน้าหนังทุกเรื่องในสัปดาห์นี้ไปได้
Yeah, well, look.
Prepare the foot.
ใครที่อยากจะดูหนังให้สนุกครบอรรถรสก็ต้องเลือกดูในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ กันนะครับ หลังจากที่หนุ่มๆ ได้บอยบินไปกับพาราชูทสุดหวาดเสียวกันไปแล้ว ช่วงนี้ก็ถึงเวลามาทำภารกิจท้าดวลกันแล้วล่ะครับ จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันเลย
ภารกิจของเราในครั้งนี้นะครับนั่นก็คือวอลเลย์บอลชายหาดนั่นเองครับ เราสองคนจะต้องไปหา partner นะครับผม
ครับ
ย้ำว่าจะต้องเป็นชาวต่างชาติเท่านั้น แล้วมาแข่งวอลเลย์บอลชายหาดกัน พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมแล้วไปหา partner ครับ
ไปกันเลย ภารกิจคือให้ไปคุยกับฝรั่ง ผมหน้าฝรั่งไง แต่ว่าพูดฝรั่งไม่เป็น พูดเลยว่า ถ้าเขาใส่มาเป็นชุดนี่คือต้อง goodbye I'm sorry uh play beach volleyball play volleyball
Play volleyball. No, not they're busy.
Thank you thank you Oh my god เขาบอกว่า ไม่รู้ว่าแต่เขาไม่ไปอ่ะ รู้แต่ว่าเขาไม่ไปนะ I'm sorry เออ you play volleyball with, with me?
Yeah, yeah,
You can?
yeah.
Oh, thank you.
หนุ่มแบงค์หาทีมที่จะมาแข่งวอลเลย์บอลได้แล้วนะครับ เราไปดูหนุ่มตนกันบ้างดีกว่า ดูเหมือนหนุ่มตนจะได้คู่หูแล้วล่ะครับ
มาครับตอนนี้นะครับผมได้เพื่อนของผมแล้วนะครับมอร์กิสมอร์กิสโอเคเขาชื่อมอร์กิสนะครับทุกคนครับ
เริ่มเกมทีมหนุ่มโตนก็ได้คะแนนนำไปก่อนครับ
One one. Okay.
ทีมของแบงค์ได้อีกแต้มแล้วครับ แต้มของทีมหนุ่มแบงค์ยังคงไหลเป็นน้ำครับ ได้แต้มอีกแล้วครับโอ้โห ทีมหนุ่มโตนเริ่มมีคะแนนขยับขึ้นมาแล้วครับ แบงค์ได้คะแนนอีกแล้ว เสิร์ฟติดเสาซะงั้นทีมโตนได้คะแนนไปครับ ลูกเสิร์ฟพี่โตนี่แรงจริงๆถึงกับรับไว้ไม่อยู่เลยทีเดียว เอ้าเหมือนแขนจะไม่มีแรงนะครับแบงค์
It's okay?
ฝั่งทีมแบงค์ก็เสิร์ฟติดเสาอีกแล้วครับ เสิร์ฟมาแล้วครับ หนุ่มแบงค์รับไว้ได้แต่ว่าลูกออกนอกเส้นไปนะครับน่าเสียดายจริงๆ ตอนนี้พี่โตนของเราเสิร์ฟลูกออกนะครับบ้าพลังจริงๆ ทีมแบงค์เสิร์ฟมาแล้วครับพี่โตนรับติดตะข่ายก็ต้องเสียแต้มให้ทีมหนุ่มแบงค์ไปครับ มาถึงตาตัดสินแล้วครับ
You win!
แล้วทีมที่ชนะก็คือทีมของหนุ่มแบงค์ครับชนะไปแบบชิวๆเลย
เป็นไงบ้างครับกับความสนุกและกิจกรรม adventure นะครับที่เราพาเพื่อนๆชาว iTeen มาเที่ยวที่นี่นะครับหาดทรายแก้วที่เกาะเสม็ดครับ
แล้ววันนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เก้าโมงครึ่งทางช่องวันกับรายการ
iTeen ครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอไปล้างทรายก่อนทรายเข้าตา
สั่งโรตีดีกว่าโรตีน่าอร่อยมาก